สถานการณ์ที่หนึ่ง สถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก
ช่วงนี้ฝนชุกฝนตกต่อเนื่องจะมีพายุเข้ามาอีกหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบจากผู้รู้
วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า
จากกรมอุตุนิยมวิทยามารายงานคุณผู้ชมค่ะ
พายุดีเพรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ที่เกิดพายุเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ
ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเซินกา
ตอนนี้ก็มีแค่ความเคลื่อนไหว
มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรทางทิศตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนาม
นะครับก็คงไม่เคลื่อนเข้ามาประเทศไทย นะครับ ในช่วงของสัปดาห์นี้สัญญาณที่เกิดพายุ
มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยบริเวณจังหวัดนครพนม
นะคะจะเห็นได้จากกลุ่มโทนสีแดงนะคะ
ในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
มีโอกาสเกิดฝนตกมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรตกนานเกินกว่าหกชั่วโมงนะคะก็มีโอกาสทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
และจะอ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุดีเพรสชัน และสลายตัวไป ลักษณะเช่นนี้
ในพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้นะคะต้องเฝ้าระวังกันด้วยค่ะ
จะทำให้มีผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคเหนือและภาคใต้
ขอให้เฝ้าระวังนะคะ
ทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่น เกิดน้ำท่วมและดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลาก จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและที่ราบลุ่มระมัดระวังอันตรายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่ง
หนองบัวลำพูขอนแก่นสกลนครนครพนมมุกดาหารมหาสารคาม
น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม และ ขอให้ประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะคะ
สถานการณ์ที่สองสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา เกิดสถานการณ์ฝนตกหนักทั่วไปในเขตพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนครพนมสกลนคร มีลมกันโชกแรงและฝนตกตลอดเวลา ส่งผลให้มีบ้านเรือนราษฎรพังเสียหายและต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนประชาชน กีดขวางการจราจรเป็นวงกว้างทุกอำเภอในจังหวัดมุกดาหารส่งผลให้ไฟฟ้าดับทั้งเมืองโทรศัพท์สำนักงานติดต่อไม่ได้ มีฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน สถานการณ์ที่สามสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมีโทรสารจากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร แจ้งไปยังกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอทุกอำเภอว่าสถานการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันสองวัน และจากพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนพายุเซินกา จะทำให้ฝนตกหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักมากขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะหมู่บ้านพื้นที่ติดเชิงเขา ลุ่มน้ำห้วยบางทราย ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง อำเภออื่นๆที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดมุกดาหาร ห้วยแค่ ห้วยบางอี ห้วยชะโนด ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก สถานการณ์ที่สี่ สถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ฝนตกต่อเนื่องเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหาร น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านในเขตตำบลพังแดง เทศบาลตำบลหนองแคน ถนนโดนตัดขาด ไฟฟ้าโดนตัด การสื่อสารลำบาก การจราจรต้องใช้เรือ ในเขตพื้นที่อื่นๆ น้ำไหลเข้าพื้นที่การเกษตร ได้รับความเสียหายทุกตำบล ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลพังแดง เริ่มขาดแคลนน้ำและอาหาร สถานการณ์ที่ห้า สถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำล้นตลิ่งไหลเอ่อท่วมในเขตเทศบาลเมือง เทศบาลตำบลบางทรายใหญ่ เทศบาลตำบลดอนตาล สถานการณ์ที่หก สถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก
การเคลื่อนตัวของเขานะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบช้าๆนะคะ
วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
เหมือนกับเมื่อวานเลยนะคะ ก็จะทำให้กลุ่มฝนแช่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะนาน
อิทธิพลพายุเซินกา สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและเคลื่อนสู่ประเทศไทยตอนบน
สำหรับตัวของพายุนะคะ
ภาคเหนือและภาคกลาง ระดับน้ำโขงเริ่มลดระดับลง น้ำในลำห้วยลดลงอย่างรวดเร็ว สภาพพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย ถนน สะพาน ชำรุดหลายพื้นที่ หน่วยงานต่างๆออกตรวจเยี่ยม สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ อุทกภัยคือภัยและอันตรายที่เกิดจากสภาวะน้ำท่วม หรือน้ำท่วมฉับพลัน มีสาเหตุมาจากการเกิดฝนตกหนัก หรือฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน อุทกภัยเป็นภัยอีกประเภทหนึ่งที่ประเทศไทยต้องประสบเกือบทุกปี มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคน ควรจะหันมาให้ความสนใจ และตระหนักถึงภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้น และควรที่จะคำนึงถึงส่วนร่วมมากที่สุด เพราะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น มันไม่เพียงส่งผลกระทบต่อมนุษย์เท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้